เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
<chuckles> โห
เนี่ย ดู เนี่ย เนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยทั้งนั้นแหละ
หมดเลย
เนี่ย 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 ทุกใบทุกยอดเนี่ย เนี่ย
ได้ครับ เดี๋ยวทางบริษัทดราก้อนสตาร์จัดการให้ครับ
เนี่ย
สวัสดีครับ คุณแม่แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเรียมเกิดปาน
แม่อยู่ที่ไหนครับ
อยู่หน้าขนส่งหมู่สิบเอ็ดบางม่วง
ครับ วันนี้สวนคุณแม่เจอปัญหา
ปัญหามังหวีขาวผลฝรั่งเป็นจุดลูกแดง
เป็นจุด ลูกแดงนะครับ เดี๋ยวนี้ทางบริษัทได้นำผลิตภัณฑ์ดราก้อนไลท์กับดราก้อนแคลแล้วก็ดราก้อนโกนะครับ กับพัทู มาช่วยดูแลสวนฝรั่งของแม่เลียมนะครับ ฝากติดตามผล เดี๋ยวอีก ห้าวัน เรามาติดตามผลกัน
จ้ะ
แม่นาฉีดแล้วเนาะ
จ้ะ
ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ก็กิมจู
เจ็ดไร่นี่ดูแลคนเดียวเลยนะ
ดูแลคนเดียว
ครับ วันนั้นเรามาเจอคุณแม่แม่เลียม
อ่ะ
แม่เลียมนะครับ ได้เจอปัญหาผลลายนะครับ ที่เราได้ถ่ายวิดีโอไว้วันนั้น ผลลายกับเป็น เจอกับศัตรูพืช
ดูพืชเพี้ย
ได้ให้ทางบริษัทดราก้อนสตาร์นะครับ ได้เข้ามาแก้ไข วันนี้ที่บริษัทแก้ไขไปแล้วเนี่ย เป็นยังไงบ้างครับแม่
ก็ได้ผลดี เลยวันนี้ก็ต้องเรียกมาบริการใหม่
<laughs> ครับ ใช้ผลิตภัณฑ์เนี่ยฮอร์โมนดราก้อนโกกับพัททูเนี่ย แล้วก็ดราก้อนแคลดราก้อนไลท์เป็นไงครับแม่ ความรู้สึก
ก็ดีขึ้นเยอะพอใจ
พอใจไหมครับ แล้วก็กับเรื่องราคาเป็นไงบ้างครับแม่ ต้นทุนผลผลิต
ราคาไม่แพง ราคาพอใช้ได้ ใช้ได้เลยละ เพราะว่า ก็ได้ตั้งห้าถังต่อหนึ่งขวด
ครับ ประหยัด
ประหยัดไปเยอะ
ต้นทุนไปเลยนะแม่นะ
เยอะ
ครับ
ก็ตีซะว่าถังละร้อยบาท
ใช่ครับแม่ ถังละร้อยครับ
ถังละร้อยบาท
แล้วก็เดี๋ยวแม่ เดี๋ยวแม่เลี่ยมตัดฝรั่งเนี่ยเดี๋ยวเรามาถ่ายให้ดูครับ ว่าผลผลิตของแม่เลี่ยมจะออกมาเป็นแบบไหน เดี๋ยววันนี้ขอขอบคุณแม่เลี่ยมมากครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ